สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 354 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่น 7 บรรจุเจดีย์พุทธมณฑลปี 2537 วัดปากน้ำกรุงเทพ วันนี้ก็จัดมาถึง2องค์เลยนะคะ สภาพสวยทั้งคู่ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ เดิมๆค่ะ สำหรับพระวัดปากน้ำนะคะ พระผงรุ่น 7 นะคะ 2 องค์ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่น 6 พระไตรปิฎกปี 2532 วัดปากน้ำกรุงเทพ กล่องเดิมสวยมาก น่าเก็บน่าบูชาค่ะ วันนี้ก็จัดมาถึง2องค์เลยนะคะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่น 6 ค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ สภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ พระไม่ได้ใช้เลยนะคะ เป็นพระบ้านๆเลยนะคะ สำหรับพระผงปากน้ำรุ่น 6 นะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ 250 ค่ะ ถ้า2องค์ก็จะได้ที่ 500 นะคะ เลือกรับได้นะคะ จะรับ 1 หรือ 2 องค์ได้หมดเลยนะคะ พระสวยเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเมียนรุ่นปลอดโลก วัดโพกบเจ้า จังหวัดอยุธยา ปี 2538 เนื้อทองแดง สภาพสวย น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเมียนสวยๆนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสู้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปี 2548 หลังสกเนื้อทองแดงตอกโค้สู้ด้านหลัง สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สกด้านหลังนะคะ สำหรับเหรียญสู้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันพุธกระไหลทองหลังยันห้าเนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระประจำวันนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกปี 2514 เนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระลีลาวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกเนื้อนวโลหะปี 2532 ต่อโค้ดด้านหลังวัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกเนื้อนวโลหะนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงร9ปี 2539 เนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็จะเดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์นะคะในหลวงร9เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเล็กมีหูหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2512 เนื้อฝาบาทกระไหลทองบรรจุกิ่งสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ กิ่งดังนะคะสำหรับพระหลวงพ่อโสธรนะคะ เขย่าดังนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งเล็กมีหูหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2552 เนื้อนวโลหะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะ ต่อโค้ดกับหมายเลขด้านหลังนะคะ สภาพก็เดิมๆนะคะ สำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเนื้อนวะโลหะนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลังคุดโภคทรัพย์รุ่นแรกหลวงพ่อผาดวัดไร่ขิงจังหวัดอ่างทองเนื้อทองแดงรมดำปี 2545 เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่เจือนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อกันวัดพญาตจังหวัดอยุธยาปี 2478 เนื้อทองแดงหูเชื่อม สภาพใช้หายากน่าเก็บน่าสะสมค่ะเป็นเหรียญที่เก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ใช้จนเก่าเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะแต่ว่าพุทธคุณสูงมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกรมหลวงพ่อกันนะคะวัดพระญาติจังหวัดอยุธยาเหรียญเก่าเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทวดรุ่นเจริญปลอดภัย7รอบวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2540 เนื้อทองแดง ชุบกระไหลเงินหน้ากากทองทิพย์ ต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญเสมานะคะ เนื้อทองแดงชุบกระไหลเงินหน้ากากทองทิพย์นะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ระลึกครบ100 ปี ปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญกลมใหญ่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์เนื้ออัลปาก้า ลงยาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมหลังเสือปี 2541 สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ลงยาได้สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังก็สวยนะคะ ด้านหลังเป็นหน้าเสือนะคะ สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ เนื้ออัลปาก้าลงยาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์อายุ105ปีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษปี 2543 รุ่นเสาห้าบูชาครูเนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าใช้น่าสะสมนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ อายุ105ปีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระนางพญาเนื้อชินตะกั่ววัดโคนอนปี 2514 กรุงเทพหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกต่อโค้ดด้านหลังสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระนางพญานะคะ เนื้อชินตะกั่ววัดโคนอนนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียน จังหวัดนนทบุรีเนื้อโลหะผสม สภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ศิลปะสวยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับเสือหล่อหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนนะคะ จังหวัดนนทบุรีเนื้อโลหะผสมสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรปี 2534 รุ่นฟ้าคำรณ พิมพ์เสียนโต เนื้อทองผสมรมดำต่อโค้ดใต้ฐานสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ยิ่งเป็นพระหลักๆเลยนะคะน่าเก็บ น่าสะสมค่ะ ต่อโค้ดใต้ฐานนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จังหวัดพิจิตรสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2543 เนื้อทองเหลืองรมดำบรรจุกิ่งเนื้อทองเหลืองรมดำสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมค่ะ องค์นี้กิ่งดังนะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์ค่ะ ดูผิวเขาสิคะ สวยวิ่งเลยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่าไม่ทราบที่นะคะน่าเสียดายค่ะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆจากทางช่องนะคะ พระสวยพระเดิมนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกุชินราชใบเสมาเนื้อชิน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นพระกุอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากด้วยนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระกุชินราชใบเสมาเนื้อชินกุดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อทองแดงต่อโค้ดไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นพระจตุคามนะคะแต่น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะ แต่ถือว่าสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ศิลปะสวยค่ะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพนะคะเนื้อทองแดง ต่อโค้ดไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราเนื้อทองเหลืองรมดำปี 2509 สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ องค์นี้จะเป็นไซส์สำหรับตั้งหน้ารถนะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงพ่อโสธรนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ